อนาคตของเกมมี AI เป็นเพื่อนหรือศัตรู ประเด็นร้อนนี้กำลังทำให้วงการเกมแตกต่างกันอย่างรุนแรง ในขณะที่บางคนเห็น AI เป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาเกมอย่างมีประสิทธิภาพ ก็มีฝ่ายอื่นหวาดกลัวว่ามันจะมาแทนที่มนุษย์ในอุตสาหกรรมนี้แต่คุณ Hideo Kojima ผู้สร้างเกมชื่อดังอย่าง Metal Gear Solid และ Death Stranding มีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับ AI ในการพัฒนาเกม ซึ่งอาจจะทำให้คุณมอง AI ด้วยแง่มุมใหม่ ในการสัมภาษณ์กับ Wired Japan https://www.instagram.com/re/dpcvcjfc/ Kojima ได้แสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่ได้ต่อต้าน AI แต่เชื่อว่ามนุษย์ควรเป็นผู้นำด้านความคิดสร้างสรรค์ส่วน AI ควรเข้ามาช่วยเหลือในงานที่น่าเบื่อ tedious tasks เพื่อลดต้นทุนและประหยัดเวลานี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาด Kojima ไม่ได้มอง AI เป็นศัตรูแต่เป็นเพื่อนที่มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ผมเห็นอนาคตที่ผมจะร่วมสร้าง CoCreating ผลงานกับ AI Kojima กล่าว มันไม่ใช่เรื่องของการแทนที่มนุษย์ แต่เป็นการร่วมมือเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน แต่ที่น่าสนใจคือมุมมองนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน มีบางคนกลัวว่าคำว่า งานน่าเบื่อ อาจจะหมายถึงอาชีพของพวกเขาแต่ Kojima ย้ำว่าเขาแค่ต้องการใช้ AI เป็นเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ใช่ใช้มันมาทำงานแทนคนทั้งหมด มุมมองของ Kojima สอดคล้องกับอากิฮิโร ฮิโน CEO ของ Level 5 ที่เผยว่าโค้ดประมาณ 80-90%ถูกเขียนโดย AI แล้ว ให้โปรแกรมเมอร์มนุษย์มาปิดงานแต่เขาก็ย้ำว่าครีเอเตอร์ในอนาคตต้องมี สุนทรียะ ในการควบคุมเครื่องมือนี้ในทางตรงกันข้ามโยโคทอโรผู้กำกับนิวทอมกลับมองแง่ร้ายว่า AI จะทำให้คนตกงานครั้งใหญ่ แต่คุณคิดยังไง AI จะเป็นเพื่อนหรือศัตรูของวงการเกมในอนาคต ประเด็นนี้ยังคงซับซ้อนและเปิดโอกาสให้เราถามตัวเองว่า เราจะใช้ AI อย่างไร ในอุตสาหกรรมเกม จะเป็นการร่วมมือหรือการแทนที่ตอบคำถามนี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจทิศทางของอุตสาหกรรมนี้ได้ดียิ่งขึ้น และอย่าลืมติดตามข่าวเกม PC คอนโซล https://www.online-station.net/pc-console-game อื่นๆ ได้ที่ Online Station